ผู้ใด ผู้ใดเหี่ยว เฮ็ดหอบส่ง ฮะ บ่ได้เหี่ยวแม่นบ่ บ่เหลือแม่ ไปลงป่าเร็วๆลงป่า บ่เหลือดอกพี่น้องหอบส่งไปแล้วพุ่น โอ้
แม่
ป๊าดน้ำบ่อาบแต่วานพุ่นแหม
แม่
ผู้ใดอยู่ใน
แม่ก็มันมา
ยายเลาเข้าไปเฮ็ดหยัง
ขอบคุณโทษที แม่
อย่าหวัง มีคนเหี่ยวบ่ ฮะ ไผไผเหี่ยว
อีหมี
ฮะ
อีวิว
มี เสียไปซักบ่อีนี่
มี
แม่เอากางเกงขาสั้น
คือสำคัญ
เดี๋ยวกินเหี่ยวคือแห้งแท้สู
นี่ นอนแยกกันนะคะหนูบ่เกี่ยว
อุ้ย
แม่เอา
เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างโอ้
ไปหาอาบไปหาอาบไปหาอาบ
ตาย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 
กางเกงพุ่นล่ะ
มันเป็นกางเกงขายาวใส่กระเป๋าไปอย่างดี
งานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปก่อนอาบก่อนไม่จะไปเปลี่ยน เอาก่อน
บ่รอดเลยครับพี่น้อง
เอาไว้ครับมึงครับ
โอ้ย
บ่รอดบ่รอด บ่อด บ่รอด
ตายแล้วเป็นจังไดบัด
สิเอาหยังไปซัก
เอาผ้าปูผ้าหยังอันนี้ไปตากแดด
เออ อีใหม่มึงบ่ได้เหี่ยวติ
บ่เกี่ยว
ใหญ่วงกว่าใหญ่ว่าจังว่า
เอาเธอคือลงมานอนทางล่าง
แต่อีนี่มันนอนดีแล้วมันนี้ไม่เจ็บท้องก็ไม่ก็เลยลงมานอนข้างล่าง
โอ้ยเมื่อยเดะ
พ่อไม่สิบอกอะไรให้ฟัง เมื่อคืนน่ะไม่ฝันตัว
ว่า
นี่ฝันหมองนี่
ว่า
เมื่อคืนมันบอไม่ฝันว่าผู้ใดบ่รู้เปิดเพลงแบบว่าเป็นเพลงเก่าๆแม่นบ่บัดนี้ไม่ก็เหมือนว่า ไม่ก็เลยหลับหลับไปหลับมาแม่นบ่ไม่ฝันว่ามีคนนี่ ปีนเข้ามาในนี่พ่อ
อืม
แล้วบัดนี้อีหมิวมันก็เลยฮ้องว่าอั่นมึงมึงผู้ใดเข้ามาผู้ใดเข้ามาจั่งซี้ บัดนี้มันน่ากลัวมากเลยพ่อจักผู้ใดปีนเข้ามาในห้องอะ
ฝันหะ
บ่เออบ่เห็นหน้าพร้อม ตอน
เธอปิดจะได้กระจกก็ปิดมืด
อืม
ก็ฝันแหมความหมายว่าฝันฝันว่าอั่นเพราะว่าไม่น่ะลุกไปเปิด
โอ้ฝัน เออ ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงใส่เสื้อที่อั่น เห็นในนั้นมันเป็นเสื้อออกสีชมพูชมพูแต่ว่าเป็นลายดอกไม้อิหยังสักอย่างนี่ล่ะบัดนี้ไม่ก็อั่น มันก็เลยเปิดเพราะว่าไม่เปิดหน้าต่างอยู่แล้วไงไม่เปิดว่าอั่น
อืม
มันลงไปได้บ่เพราะว่าไม่สิลงไปข้างล่างแหมไม่ขี้คร้านย่างออกประตู
เออ
บัดนี้มันก็เลยคิดว่าอั่นเราก็เราก็ไปเปิดหน้าต่างไว้อยู่แล้วก็บ่แปลกที่แบบว่าเขาสิเข้ามาได้นั่นแหมความหมายที่เราคิดนั่นแหมบัดนี้ก็เลยสะดุ้งตื่นตื่นบัดนี้ก็เลยเออบ่เห็นอิหยังก็เลยซั่วสิหลับได้เมื่อคืนเพราะว่าย้านไงเลยหลับบักโดนเลย
อืมอืม มาแล้วเว้าหยังบ่
บ่เว้าไม่บ่บ่เห็นอั่นบ่เห็นหน้าพร้อมมันอยู่หลังผ้านี่ผ้าม่านหมายถึงว่าปีนเข้ามาปึ๊บแล้วก็มาอยู่หลังผ้าม่านซื่อซื่อนี่แล้วเหมือนว่าสิส่องแหมความหมายว่าส่องเบิ่งเราไผ
รู้บ่ อยากรู้บ่ว่าไผ ถ้าเดี๋ยวสิเอารูปมาให้เบิ่งสิแม่นบ่
แล้วแบบว่าส่องเบิ่งความหมายคือส่องเบิ่งเราแหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
เห็น เห็นแต่หน่วยตาเลยความหมายแบบว่าบ่ได้เห็นนั่น
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอารูปมาให้เบิ่งเอาน่าจะยายเซียนมาหานะครับโอ้มันอยู่เครื่องนี้อ่ะเดี๋ยว
นี่แม่แม่ความหมายอยู่จั่งซี้แหมเนี่ยอยู่จั่งซี้แหมโอ๊ยตื่นเบิดปาดมันยังโหงอยู่ดอกสู
ว่ากันที่ไหนพี่น้องไม่ก็ได้พี่วัดเท้าไม่โจมมันอยู่ไปเหมือนกันนะนี่
มาจมที่นอนเหี่ยว
นิ้วนี่สำคัญขนาดเลยโม่ว่าไหนอันไหนก่อนไหนเลย
ไล่ดอกไม้นี่บ่
แต่ว่าเป็นสีชมพู
อ่ามันมีอีกทีหนึ่ง
สีออกชมพูหรือแดงนี่ล่ะพ่อน้องไม่บ่
โอ้ยขนลุก
ไม่บ่จำ
ยายมา
ขนลุกมาก
ยายมายามบอก
นี่บ่
อืมอืม
รู้ไหมว่าใครยายเซียนแม่
ใคร
อืม
ยาย
อืม
แกเสียไปสี่ห้าปีแล้วแม่ขนลุกมาก
อืม ทำให้ทำมาเบิ่ง
แล้วความหมายคือปีนเข้ามาซั่นเดะ
นี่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 
อืม
ความหมายความหมายคือปีนเข้ามาซั่นเดะ
เจอเต็มเต็มเอาแล้วบ่บ่หูเนาะแล้วก็เขามาเบิง
แล้วก็สิว่าผู้ใดเนาะมาจั่งใด
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกความฝันคือส่องซื่อๆเดะส่องอยู่หม้องหน้าต่างซื่อบัดนี้ปึ๊บหน้าต่างเลื่อนบัดนี้ความความฝันคือหน้าต่างเลื่อนบัดนี้ปีนเข้ามาเดะบัดนี้
อืม นี
แต่ว่าบ่เห็นเบิดเดะความหมายคืออยู่จั่งซี้แหมเลาเข้ามาแล้วเดะแต่ว่าอยู่จั่งซี้อยู่หลังผ้าม่านสิหมาย
่ เจอ เออ
อืม
ถึงว่าโผล่มาส่องเราซื่อจั่งซี้แหม
อืม
จั่งซี้แหมแล้วความหมายคือเราย้านนั่นแหมมันก็
เออ
อืม
แบบว่าอีหมิวอีหมิวมันก็เลยร้องหมายถึงว่าความในความฝันอีหมิวก็เลยร้องว่ามึง
แล้วใส่สุดแล้วมักใส่นี่
ไผไผไผความหมายแหม
เนี่ย
อืม
อุ๊ยพ้อขนลุก
เนี่ย
อืม
โอ๊ย
สิแม่นเล่าล่ะ
ขนลุก
ตอนเผาแกก็ใส่ชุดนี้นะ
เออ
อืม
เออเต็มเต็มเลยครับเต็มเต็มเลย
ยาย
แบบโคตรยานในความฝันแต่ยาน
เต็มเต็มเลยเอ้าเตรียมตัวลงป่า
ปลาซาไดซาคุณมันบ่ลงเด็กเขาจับ
ยายขาว
อืม
สรุปแล้วยายเซียนมาหาหมู่เพื่อน
เป็นจะได้แบบ
เรามาซองมึงใส่ชุดนี่บ่ใส่ชุดนี่เลยพะนะ
อี
วันใหม่
บ่
เออ
เออมาเมื่อคืนนี่บ่บอกบ่เว้าเด้เนาะ
เออ บ่บอกเด้
บ่บอกเราเนาะ
ใส่ชุดอันไอ้ใส่เสื้อลายดอกไม้สี
เออที่เต้นอยู่วัดนั่นที่เต้นอยู่วัดนั่นมา
สีแดงพุ่นน่ะ มือเผาแล้วก็ใส่ชุดนี่ล่ะ
อืม
ฮะ
อืมโอ้ยใจมันเรางาม
มาหาเด็กน้อย
โอ้ย
ปีนเข้าไปหาเด็กน้อยพะนะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย
บ่คนแปลกหน้าแล้วจังสิมาหาคนลุกเลย ว่ามันว่าเห็นผู้หญิงเห็นผู้หญิงปีนเข้ามามันว่า ปีนเข้ามาใส่เสื้อลายดอกข้อยก็ขนลุกเนาะ
โอ้
ใส่ลายดอกสีหยังสีชมพูมันว่าเอานี่ให้เบิ่งแม่นบ่นี่แม่นมันว่า
แม่แหละเข้ามาก็บ่ได้จุดธูปเทียนบอกเล่าบ่ได้บอกเล่า
บ่ได้บอกเลาเด้ แล้วแล้วสิว่าผู้สาวพ่อใหญ่ติ๋วบ่จักพ่อใหญ่ติ๋วนอนห้องนั้น
เออ
แม่นบ่จัก
แม่
เพิ่นเคยมาได้เนาะเออพ่อใหญ่
แล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
ฮะบ่มามาส่องเบิ่งซื่อๆนี่
เออแสดงว่าเราเออเป็นลูกเป็นเต่าก็บ่จัก
โอ
อืม้ จังบอกเลาจักหน่อย
อืมคนหลงคนเศร้าคนหลงคนเศร้าอยู่
ขนลุก โอ้แสดงว่าเลายังอยู่แถวนี้อยู่เนาะ
อยู่อยู่แล้วสิไปใส่ของหมู่เฮากับเผาเลยอยู่นี่เนาะแล้วสิไปใส่
เออ เผาก็อยู่นี่เนาะ ก็ใส่เสื้อโอ้ขนลุก
คนหลงคนเศร้า
ใส่เสื้อลายดอกพะนะ
โอ้ มื้อแรกจะบอกเล่ายามค่ำค่ะ
สี มื้อแลงจังบอกเลาใหม่
มื้อแรกจะบอก
จุดธูปบอกยาย
จุดธูปบอกเล่า
เลาคิดว่าเป็นอั่น ผู้สาวพ่อใหญ่มั้งเพราะว่าแต่ก่อนพ่อใหญ่นอนอยู่ห้องนี้
มานอนห้องเราว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็สิมาส่องมึงซื่อๆน่ะ
ผู้ใดมานอนเลาสิว่าแหล้ว
อืม
ความหมายคือปีนหน้าต่างซั่นเด้
เออ
ความหมายคือปีนเขานั่นแหม
เอาได้ปีนเขาข้างใด
ปีนเขานี่ฟังนี่
โอ้
โอ้ยตั้งแต่
ใส่เสื้อสีนี้เลยแม่นบ่
แม่น
แม
นั่นไม่ใช่
่
ไม่เห็น
เซียน
นอนเลยล่ะเพราะไม่รับแต่ทุ่มหนึ่งพุ่นแล้วบัดนี้ก็ย้ายออกมานอนข้างล่าง
เออ
หลานหลานหลานมาเล่นนำหลานมาเล่นนำ
มื้อแรกก็จุดธูปบอกเล่าว่า
อืม
มีลูกหลานมาเด่นน้ำมาถ่ายคลิปถ่าย
โอ้ย
แล้วโคตรย้านเลยความหมายคืออีหมิวมันว่าอั่นมึงใครอยู่ข้างนอกแล้วความแล้วนั่นคือเปิดเพลงด้วยในความฝันคือเปิดเพลงแหม
หยัง
เลามักเพลงเด้
เพลงแบบเป็นว่าเป็นเพลงเก่าๆอั่นแหม
เพลง เออ
เออเลามัก
แม่นเออในฝันคือได้ยินแบบว่าได้ยินเป็นเพลงเก่าๆแล้วไม่ก็แบบว่าตอนแรกคิดว่าเจ้าของบ่ได้ฝันเพราะว่าพ่อพ่อก็พากันเปิดเพลงอยู่แม่นบ่ข้าง
เรามา
อืม
นอกอะเออก็เลยคิดว่าแบบว่าเออบ่ได้ฝันดอกบัดนี้สักพัก
บัดนี้เลาสิมาให้เลขเด้อบัดนี้
แม่มื้อแรก
อืม สามห้าเจ็ดเนี่ยบ้านเลขที่สามห้าเจ็ดนั่นนี่ แม่น
ลาออกอีไสมื้อนี้วันเสาร์
เออวันเสาร์เออ เจอเต็มๆครับ ป๊าดเห็นเห็นดีตอนเราเรามาส่องมึงซื่อๆบ่
แม่นส่องเบิ่งส่องคือจั่งแบบว่าคือจั่งในความฝันอีหมิวมันฮ้องไงว่าเอ้ยมึงมึงไผเหมือนว่ามันย้านไหมไม่ก็ย้านแต่ว่าไม่เป็นคนย้านแต่ว่าซื่อ
กูกำลังสิเว้าเรื่องเหี่ยวใส่บอนอีนี่เรื่องนี้มันน่าสนใจกว่า อีนั่นเหี่ยว แหดหมดห้อง
โอ้ย
อีหลี
นุ่งสิลงวางหนึ่งค่ะโอ้ยบ่แม่นดอกก็จะว่าก็ว่าเอาเด็ดด่วน
เออ นี่ ซักแล้ว
เออ
ก็
เอาไปเอาไปคืนแล้วอันนั้น
โอ้โห
โอ้ยเอาเอา บอกยายเซียนว่าบ่มีหยังดอก พี่น้องมาเล่นนำหลานมาเล่นนำ
เมื่อแรกก็บอกว่าอัน ร้านมาเล่นน้ำ
อืม
เมื่อแรกจะบอกเราจุดถูกบอกเรา
เอา เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ